ครับ วันนี้เฮามาอ่านค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ ก็บทตี้ 12 เข้ามาก็ได้ไป โทษที นึ่งต๋อนนั้นนะครับ หันก่อ อันต๋อนตี้ 11 นั้น กุมารน้อยเปิ้นก็เอาปาแม่นายมาพัก <laughs> ใต้ฮ่มไม้แล้วนะครับ มาพัก จอดพักแล้ว เปิ้นก็ย้างกล่าวเถิง บทตี้ 12 นี่ก็มากล่าวเถิงอันหกองค์จายอะ ตี้เปิ้นมา อันข้ามอันแม่น้ำมาบ่ได้แล้ว เปิ้นก็รออยู่อะ ก็เฮามาไปฟังเปิ้นอย่างใดนะครับ หันก่อ อันต๋อนตี้ 1 ก็ว่ากั๋นไปสักหน่อยแล้วนะครับ ต๋อนนี้เปิ้นจะอู้อันปรึกษาอะหยังกั๋นต่อนะครับ เฮาก็มากอยนะครับ มา ครับ อันเรื่องราวก๋านอย่างใด เฮาก็ไปดูอันลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ ค่าวอันโบราณนะครับ ค่าวหงส์หินโบราณเนี่ย เปิ้นมีหลักก๋านของเปิ้นนะครับ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หลักก๋านเขียนของเปิ้นนะครับ หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่ฮะ เนี่ย พระปิต๋าฮะ ตี้แต่งหื้อนะ ถ้าสมมุติว่ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่ได้ แม่ อย่างเช่น หมายเอาพิรุธ <laughs> จิ่งวางอาชญา เนี่ย หันก่อ มันก็เหมือนกับอันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า อันบาทนึ่งมันมีแปดกำ กลอนแปด <laughs> ถ้ามันอธิบายความบ่ชัด ก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ อย่างนั้น มันก็อันเดียวนะ หันก่อ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้าของเฮาก็ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ โอเคนะครับ มา วันนี้เฮามากอยฉันทลักษณ์เลยนะครับ ค่าว ปกติแล้วค่าวมันจะมีอันนึ่งบทน้อยๆ เนี่ย มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 โอเคนะ หันก่อ เป๋นนึ่งบทน้อยๆ โอเคนะครับ นึ่งบาทนั่นมันก็จะมีอยู่สี่วรรคนะครับ หันก่อ นะ มีสี่วรรคนะครับ หันก่อ ใต้วรรค ใต้แต่ละวรรค แต่ละวรรคนะ เปิ้นก๋ำหนดเสียงมาหื้อนะครับ บ่ใจ้ว่าเอาเขียนกั๋นไปเลยแล้วก็ โอเคนะครับ เฮามากอยเลยนะครับ เฮามาไล่กอยฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ อันใต้ของบาทตี้ 1 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 โอเคนะครับ คือลงได้สองเสียงนะครับ ก็คือสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ต๋า เป๋นเสียงอันจัตวาครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ เสียงตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ คัก คัก บ่ใจ้คลักนะครับ <laughs> คักนะครับ คัก คัก บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ อันนี้ก็ คัก หันก่อ เป๋นเสียงตรีสั้นตี้ต๋ายเนี่ย อันต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 นี่ก็หลุด <laughs> หลุด เป๋นเสียงตรีต๋ายตรีสั้นนะ หันก่อ เนี่ย ตรีต๋ายตรีสั้น จะสั้นก็ได้ ยาวก็ได้นะ ก็หันก่อ อันเนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เปิ้นลงด้วยเสียงตรียาวเนี่ย ไว้ <laughs> เนี่ย ไว้เป๋นเสียงตรียาวนะ หันก่อ ครับ ก๋านนับเสียงตรีนั่นนะ ท่านต้องนับแบบอันเสียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ ท่านจะไปเอาเสียงอันไตลื้อมาป้นนะครับ อย่างเช่นกำอันเนี้ยนะ อันตี้เขาชอบเอามาใส่แต๊ๆ เนี่ย กำว่าอย่างเอี้ยนะ เนี่ย อย่างเอี้ยมันภาษาไทยเปิ้นหมดนะครับ หมดเสียงเอก <laughs> อันสำเนียงอันไตยวนเจียงใหม่เปิ้นออกจัตวานะครับ หมดเสี้ยงหมดสอย <laughs> หมดเสี้ยงหมดสอยนะ <laughs> อันไตลื้อกับไตยอง ไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกหมดเสี้ยงหมดสอย <laughs> มันออกเป๋นหมดเปิ้นนะ เสียงจัตวา เสียงตรี มันเป๋นอย่างอี้มา เป๋นสำเนียงของเปิ้นนะ ก็มา <laughs> ครับ จะเอาสำเนียงแบบนั้นมาใส่ตัดคักนี่บ่ได้นะ มันเป๋นอันป๋อม มันเป๋นเสียงป๋อม <laughs> เสียงตรีป๋อมๆ นะ เป๋นเสียงตรีแบบอันไตลื้อกับไตยองบ่ได้นะครับ แม่ หมด ถ้าท่านอยากเอามาใส่ ท่านเอาไปถามมาภาษาไทยก่อนเด้อ <laughs> โดยเฉพาะอันด็อกเตอร์ อันอักษรศาสตร์อะ ถ้าเปิ้นบอกว่ากำนี้มันเป๋นเสียงตรี <laughs> ครับ ผมก็ยอมเนอะ ถ้าอยู่นั่นน่ะ หันก่อ อันถ้ามันเป๋นอย่างอี้นะ เนี่ย อย่างอี้นะ เนี่ย มอดอเนี่ยนะครับ มอดอเนี่ย อันนี้ตรีแน่ๆ นะครับ มดนะ อันนี้มดเนี่ยมาใส่ตั๊ดนี้ได้เลยนะ หันก่อ <laughs> เอา โอเคนะครับ สรุปเลยนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้น ท่านต้องนับแบบอันเสียงตรีแบบสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ มาค่าวเนี่ย เพราะว่ามันเป๋นสัญลักษณ์ค่าวของไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> เอาละ ต่อไปนะครับ วรรคตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 3 เนี่ยลงเสียงโทพิเศษโทเมือง เอามาแล้วมันมาอย่างใดนะ มันอย่างใดกั๋นนะ โทพิเศษโทเมืองนะ ให้มันสั้นเนี่ยนะ มันเป๋นยังไง อันเนี้ยเนี่ย โทพิเศษโทเมืองอะ มันจะสูงกว่าโทอันภาษาไทยไปครึ่งเสียงนะครับ หันก่อ หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นออกอันเสียงโทปกตินะครับ ให้นะครับ แต่งเอกนะครับ แต่งให้นะครับ แต่งให้ <laughs> หันก่อ อันสำเนียงไตยวนเจียงใหม่เปิ้นแต่งให้ แก่น มัน มัน ไห้ มันเป๋นยังไง มันสูงขึ้นไปแถมกึ่งเสียงนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ แต่อันเสียงนี้ อันนั้นใน <laughs> สำเนียงไตลื้อกับไตยอง เปิ้นอันออกเสียงเอกนะครับ เป๋นไห้นะครับ ไห้นะครับ แต่ง แต่งเป๋นแตง ไห้ แตงไห้ <laughs> ไห้นะครับ ไห้นะครับ มันเป๋นยังไง มันเป๋นเยียะ ท่านจะไปเอาเสียงของไตลื้อมายุ่งนะครับ หันก่อ อันนี้เสียงโทพิเศษโทเมือง ไห้ โอเคนะครับ ต่อไป วรรคตี้ 4 นะครับ วรรคตี้ 4 หื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ มา มาเป๋นเสียงสามัญครับ หันก่อ ได้ละ ได้ 1 บาทเลยมา อันนี้คือฉันทลักษณ์อะ ตี้เปิ้นบังคับไว้แล้วนะครับ หันก่อ 1 บาท บาทตี้ 1 เอาบาทตี้ 2 นะครับ อันบาทตี้ 2 เนี่ยท่านต้องนึกเถิงอันค่าวตี้มันติดปากกั๋นมาเนาะ จ๋ำจื้อไว้หื้อมั่นเลย ไอ้สาวรับเจ๊า กิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย นั่นๆๆ โอเคนะครับ สาวรับเจ๊า เสียงตรียาวครับ หันก่อ เอาใหม่ พิรุธนะครับ พิรุธ เสียงตรีสั้น หันก่อ ได้สั้นก็ได้ยาวไง เสียงตรีนะครับ มา ต๊ายวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 2 เนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 2 นะ ต๊ายวรรคตี้ 2 นี่ หื้อลงด้วยเสียงจัตวาครับ ก๋า เสียงจัตวาครับ อันต๊ายวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ญา อาชญานะครับ ญา โอเคนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง มัน มันนะครับ หันก่อ โอเคนะ หันก่อ ได้ไป 2 บาทแล้ว <laughs> อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันบาทตี้ 3 นะครับ อันบาทตี้ 3 วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 นี่มันก็อันเดียวเหมือนกับไอ้วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ หื้อลงด้วยเสียงสองเสียงนะครับ หันก่อ จะเอาเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ หาญ เป๋นเสียงจัตวากับหาญ โอเคนะครับ หาญเป๋นเสียงจัตวา หันก่อ ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง สั้น สั้น โอเคนะครับ สั้น หันก่อ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ทัน ภาคทัน <laughs> หันก่อ อันวรรคตี้ 4 เนี่ยลงด้วยเสียงตรีนะครับ ว้าย โต้ษ ว้าย ว้ายเนี่ย ว้าย เสียงตรียาว หันก่อ โอเคนะครับ คักนี่เป๋นเสียงตรีสั้น หันก่อ ลุดเป๋นเสียงตรีสั้น หันก่อ ท่านต้องนับแบบเสียง อันเสียงตรีเนี่ยต้องนับแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ ท่านจะไปเอาเสียงของไตลื้อมาปนครับ โอเคนะครับ อันเนี้ยได้แล้วนะ ได้แล้ว หันก่อ ไอ้สีชมพู กำตี้เป๋นสีชมพูตี้หมายไว้หื้อเนี่ย อันนี้เปิ้นบังคับนะครับ บังคับหื้อลงเสียงนี้ เสียงนี้นะครับ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ ท่านฮู้ยังว่าอันตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวเนี่ยมันเพราะมาจากไหน <laughs> มันมาจากกำใดหน่อยมา มันมาอย่างนี้นะครับ เปิ้นจะเอาอันนั้นเนี่ย กำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปโยงกับอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย อันก็โยงกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ มันมีกี่บาทก็โยงกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวน่ะ <laughs> ยาวไปเลยนะ ยาวไปเหมือนเจื้อกค่าวนะ โอเคนะครับ หันก่อ มันเป๋นหันก่อ กำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ย มา เปิ้นก็มาโยงกับอันวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 2 เนี่ย ก๋า หันก่อเนี่ย โยงกั๋นก็หมายถึงสัมผัสสระนะครับ สระอา สระอาเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เนี่ย โยงกั๋นนะครับ หันก่อ อันต๊าย กำต๊ายของบาทตี้ 2 เนี่ย มัน เปิ้นก็มาโยงกับสั้น ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ย <laughs> หันก่อ โยงกั๋นก็หมายถึงสัมผัสสระ สระอั้น สระอั้น <laughs> โอเคนะครับ อันต๊าย กำต๊ายของอันบาทตี้ 3 เนี่ย ไว้นะ ไว้นะครับ หันก่อ เปิ้นก็มาโยงกับใจ๊นะ มาก้องกับใจ๊นะ หันก่อ ใจ๊อันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 ของบทต่อไปนะครับ หันก่อ เนี่ย มันเป๋น หันก่อ ใจ๊ <laughs> ใจ๊ไว้ หันก่อ เนี่ย เปิ้นก็จะก้องกั๋นอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ บ่มีหื้อขาดนะครับ หันก่อ บ่หื้อมันยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ ต่อไป ต่อไปมัน <laughs> ค่าว ไอ้เจื้อกเปิ้นหายไปนะ บ่ใค่อู้แล้ว เปิ้นอู้ค่าวอย่างเดียว ก็เลย ปัจจุบันนี้ก็เหลือก็ค่าวอย่างเดียวแล้วครับ โอเคนะครับ ท่านเข้าใจแล้วนะ ค่าวมาจากไหนนะ <laughs> โอเคนะครับ ท่านฮู้แล้วนะครับว่า ระหว่างบาทนี่เปิ้นจะเอาสระมาก้องกั๋นนะครับ สระนะครับ เอาก้องกั๋นด้วยสระนะครับ เอาละ ระหว่างวรรคเปิ้นเยียะใดกั๋นครับ เอาละ เฮามากอยเลยนะครับ ระหว่างวรรค 1 วรรค 2 นะ ของแต่ละบาทเนี่ย เฮาว่าไปกู้ ไปกู้ไปนะครับ หันก่อ เปิ้นจะเน้นนะครับ เน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ บ่ใจ้เอาก้องเหมือนอันนั้น สระอัน เหมือนอัน ไปหามาก้องอัน แบบอันระหว่างบาทนะครับ บ่ใจ้นะครับ เปิ้นจะเอาอันนั้น เนื้อเรื่องสัมผัสกั๋น เนื้อเรื่องตี้มันต่อเนื่องกั๋นนะ อู้กั๋นฮู้เรื่องนะ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระมาใส่ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ หันก่อ แต่ถ้ามันอันผูกสัมผัสสระได้แล้ว ก็ดีนะ <laughs> ก็ดี ถ้ามันผูกนะ บ่ต้องไปหามาใส่ หันก่อ มาเริ่มเลยนะครับ วรรคตี้ 1 วรรค 2 ของบาทตี้ 1 เนี่ยนะ พระปิดต๋าเหมือนจักร มันมีสระอา สระอาเนี่ยเหมือนจักร <laughs> หันก่อ หันก่อ บ่จ๋ำเป๋น บ่ต้องเอาสระอา สระอามาหามัน บ่ต้องมาหามาใส่ มัน โอ้ เหมือนจักร ฮู้คัก <laughs> หันก่อ มันเป๋น หันก่อ อันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 2 นั่นลอ หมายเอาพิรุธ ย้อนเปิ้น <laughs> สังกา หันก่อ บ่มีสระอุด สระอุดเดี๋ยวนี้เนี่ย บ่มีเลย แม่นเป๋นหันก่อ <laughs> เปิ้นเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะก็ บ่ใจ้ อันนี้ลอ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 นี่แล้วก็ จัก ว่าจักพหาญบัญจา ด่วนสั้น อันนี้เนี่ย ไอ้จากับหาญเนี่ย มันสระอากับสระอาเหมือนกั๋นนะ ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะก็ เนี่ย บัญจาเนี่ย หันก่อ สัมผัสเลือนๆ สัมผัสเพี้ยนๆ นะ ก็มันปุ๊กมาเพี้ยนได้ก็ดีก็ โอเคนะ หันก่อ เปิ้นบ่ได้ตั้งใจ๋ มันบหาร บัญจา บัญจา บัญชานั่นแหละ <laughs> เปิ้นออกเสียงบัญจานะ อันนี้เหรอ <coughs> อันนี้ อันจาติตำก๋าน จาติตำก๋าน ก๋านนะ โอเคนะครับ หันก่อ ตังนายต้าใจ๊ ตังนายเนี่ย ตังนาย นายเนี่ยมันมีสระอา หันก่อ อันก๋านี่ก็สระอา อันตั๋วหน้ามันสะกดด้วยตั๋วละ นอหนูนะครับ หันก่อ ก๋าน หันก่อ อันตั๋วหลังมันสะกดด้วยตั๋วยะ หันก่อ ยะ ยอยักษ์ นายกับก๋านเนี่ย ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ ว่ามันเป๋นสระเดียวกั๋นนะ สระอานะ <laughs> อันนี้ บ่าเดี่ยวนี้เขาบ่ฮู้จักกั๋นแล้วนะครับ สัมผัสเลือนๆ นะ เปิ้นใจ๊กั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้ถือว่า หันก่อ หาญกับจาเนี่ย หันก่อ ก๋านกับนายเนี่ย ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนนะครับ ถ้ามันปุ๊กก๋านสัมผัสเลือนๆ อี้ไปก็ดีนะ หันก่อ ก็ดี ก็สัมผัสไปแล้วก็เฮาอู้เป๋นอันเรื่องเป๋นใหญ่ไปก่อน โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ ของแต่ละบาทนะครับ เอามา เอาบาทตี้ 1 นี่ก่อน หันก่อ เหมือนจักฮู้คัก ทิแต่งไห้ <laughs> ไห้เนี่ย ปกติมันสามตั๋วเหลียวนะครับ มันจะต้องเหลียวมาหาคัก ใช่ไหม พอดีมันจะเอาลงสระอัก สระอักตรงต๊ายวรรคตี้ 3 นี่บ่ได้ มันบ่ได้เพราะหยัง เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 อันเนี่ย ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นกำหนดแล้วโลว่าเป๋นเสียงโทพิเศษทั่วเมือง บ่ใจ้เหมือนอันป้อครูสมัยบ่าเดี่ยวเนาะ <laughs> ใค่อิดใจ๋แล้วเนาะ ป้อครูหมู่นั้นไหนมา ขอน้อมวันตา ต้านตี้เคารพ ขอน้อมนบต้านตี้ตังหลาย อันนี้เนี่ย โอ้ บ๊อบ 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 โอ้ ต๋ายแล้ว อย่างนี้มาเป๋นป้อครูได้เนี่ยนะ เอาค่าวอันนั้นโบราณไปบิดเบี้ยวหมดอ่ะ โอ้ ต๋ายละ ต๋ายละ วรรคตี้ 3 นี่เปิ้นลงเสียงโทพิเศษทั่วเมืองนะครับ หื้อหมู่เฮากับชาวกวีจ๋ำจื้อไว้นะครับ อย่าไปบิดดิ้นมันนะครับ มันเสียงโทพิเศษทั่วเมืองนะครับ ต้านไปเปิดไอ้ค่าวหงส์หิน ค่าวสี่บท เอาไปเปิดนะว่ามันเป๋นอันนี้เนี่ย มันเป๋นเสียงอันตรี เปิ้นเอามาใส่ก่อน บ่มีก็บ่มี เปิ้นจะเอาเสียงโทพิเศษเต้านั้นก็ไม่ ทองมาเหลียวมาคักนั่นมา อันนี้เหลียวแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ จะเหลียวแบบสระมันบ่ได้ หันก่อ แต่ถ้าเป๋นสระเสียงยาวก็อาจจะเหลียวแบบสระได้นะครับ หันก่อ ได้สองอย่างนะครับ หันก่อ ครับ อันนี้เป๋นสระอันกำต๋ายนะครับ เป๋นตรีต๋ายมันก็จะต้องเหลียวแบบอันเอาแบบเนื้อเรื่องนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมนี่แหละครับ หันก่อเนี่ย อันนี้นะครับ สามตั๋วเหลียวนะครับ พอดีนี่มันเป๋นสี่ตั๋ว หันก่อ วรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะต้องเหลียวมาแบบสระเสมอนะครับ หันก่อ ญา อาชญาเนี่ย เหลียวมาหากาเนี่ย เสียงจัตวาเนี่ย มันจะต้องเหลียวมาแบบสระเสมอนะครับ ยกเว้น <laughs> ยกเว้น มันมีข้อยกเว้นอะไรมา อันถ้าเป๋นอันนั้นเนี่ย อันญาเนี่ย มันเป๋นหยา <laughs> เป๋นหมา เป๋นฝา เออ เนี่ย เป๋นเสียงจัตวา เออ มันอยู่ตรงนี้บ่ได้ละ มันอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่บ่ได้ละ หันก่อ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นบอกว่าหื้อลงด้วยเสียงสามัญครับ <laughs> เนี่ย มันจะต้องเอาเสียงจัตวาไปตังหน้านะ แล้วก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยงอะ แต่ว่าก็มีหัวเฮือโยงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ท่านไปพลิกไปดูนะครับ เอาเลย ต่อไปแล้วครับ วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ อันนี้ก็หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวมาแบบสระก็ได้ จะเหลียวมาแบบเนื้อเรื่องก็ได้ เออ โอเค พอดี ทัน เออ ภาคทันใช่ไหม เออ เหลียวมาหาสั้น เออ เหลียวแบบสระได้ มันก็ดีไปนะครับ หันก่อ เถิงบ่ใจ้เป๋นทันก็ได้ ก็มันขอหื้อมันเป๋นอันเสียงสามัญน่ะ เออ ก็อู้ฮู้เรื่องนะ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ หันก่อ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ คือเหลียวได้สองแบบนะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ ของแต่ละบาทนะครับ เอาบาทตี้ 1 แล้วก็บาทตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 3 บาทตี้ 1 เนี่ย เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย สมัยโฮงพิมพ์พื้นเรื่องเมืองใจ๋นะครับ เออ เปิ้น <laughs> ถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เออ เพราะว่าเปิ้น <laughs> อันเปิ้นหันว่า เออ บางครั้งมันสองตั๋วหลังนี่มันอาจจะมาสัมผัสกับสามตั๋วหน้าเนี่ยด้วยสระ หรือด้วยอักษร เออ เนี่ย วันนี้มันบ่มีก็บ่เป๋นหยังนะครับ มันก็บอกหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ เมื่อ 100 ปี๋นี่เปิ้นจัดเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ ปัจจุบันนี้เปิ้นแยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคเหียนะครับ เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ หันก่อ คือโทพิเศษโทเมือง <laughs> โอเคนะครับ อันต๊ายอันวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย มันลงด้วยเสียงสามัญแน่เลย มันเปิ้นมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ หันก่อ เออ หันก่อ <laughs> มันจะไปเปลี่ยนอันของเปิ้นบ่ได้ โอเคนะครับ เอาละ ต้านก็ฮู้แล้วนะครับ เหลือแต่อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมนี่นะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 อันตี้ 4 ของบาทก้อมนี่ก็ถือแบบนั้นนะ หลักก๋านกั๋นแบบเดียวกั๋น อันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ตังหน้าเพ่นะ หันก่อ เน้นมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ เออ แต่ถ้าสมมุติมันสัมผัสสระ ฟุกสัมผัสสระได้หรอ ก็ดีนะครับ หันก่อ ถ้ามันฟุกสัมผัสกั๋นดีก็ดีนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ หันก่อ อันต้านก็ฮู้แล้วนะครับ หันก่อ ก๋านสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท สัมผัสระหว่างวรรค อธิบายไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ มันเป๋นอย่างใดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือค่าวหงส์หินนะครับ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ อันค่าวอะนะ ค่าวหงส์หินโบราณเนี่ย เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ ตี้มันจะหื้อมันม่วนน่ะ หันก่อ อันเปิ้นก็คืออย่างเงี้ย เน้นอันแรกก็คือเอกส่งนะครับ หันก่อ เอกส่ง เอกส่ง เปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหน เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน หันก่อ เปิ้นก็จะหาเอกส่งเข้าใส่นะครับ หันก่อ หันก่อ เปิ้นจะหาเอกส่งเข้าใส่นะครับ หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อเนี่ย มันเป๋น หันก่อ มันส่งแล้วมันม่วนนะครับ หันก่อ อันตี้สองนั่นก็คือ อันอักษรกู้นะครับ กำตี้มันเป๋นอักษรกู้ติดกั๋นสองตั๋วนะ หันก่อ ถ้ามีนักๆ ก็ใส่นักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองเนาะ หันก่อ อันตี้สามก็คือกำตี้เป๋นสระกู้นะครับ หันก่อ อันมีนักๆ ก็ใส่นักๆ แล้วมันก็จะดีเองนะครับ หันก่อ มันก็จะม่วนไปเองอะ กำอันตี้สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ อันกำซ้ำม่วนเนี่ย เหมือนๆ ก็หยอดใส่เตื้องนะ อย่างเช่นกำว่า ไปปู๊น ไปเพ เนี่ย มันก็ <laughs> ไปอยู่นะ ไปอยู่นะ มันซ้ำ แล้วมันม่วน หันก่อ ไปปู๊น ไปเพ เนี่ย มันเป๋นอย่างนั้น มันม่วนนะครับ เฮามาไล่ไปแล้วนะครับ พระปิดต๋า เหมือนจัก เหมือนจัตวา จัตวา ฮู้คัก คักนี่มันเสียงตรีหันก่อ มันบ่มีอัน มันบ่มีเอกส่งนะเนี่ย มันมีเอกส่ง พวกเอาตรีตรีนะ เอาตรีตรีมา ฮู้คัก ฮู้คัก โอเคนะครับ หันก่อ เอาเสียงตรีส่งไปเลยก็ได้ ฮู้คัก อันนี้ไห้ เสียงโทพิเศษใช่ไหม ถิ จัตวา ใช่ไหม อันแต่งเนี่ย ไม้เอกเสียงเอกนะ ไม้เอกเสียงเอก ส่งให้นะ โอเคนะ หันก่อ เฮามา หันก่อ อันนี้เอกส่งแล้วก็เฮามา โอเคนะครับ หมายเอา พิรุธ พิรุธ พิก็รุธ หันก่อเนี่ย มันบ่มีเอกส่ง พวกเอาตรีตรี เอาตรีตรี พิรุธ โอเคนะครับ อันนี้เป๋นอนุโลมนะครับ พิรุธนะ โอเคนะ มันก็จะม่วนไปเอง มันมื่นไปปาก พิรุธนะ พิรุธนะ <laughs> โอเคนะครับ ย้อนเปิ้นสังกานะครับ ย้อนเปิ้นแล้วก็สังกา จึงวาง วางอาชญาเนี่ย วางกับอาชเนี่ย อันนี้วางกับอาชเนี่ยมันเป๋นสระอา สระอาเหมือนกั๋นนะ <laughs> เพียงแต่ตั๋วสะกดมันคนละตั๋วนะ อันตั๋ววางนะมันสะกดด้วยตั๋วงองูนะ หันก่อ อันอาจ หันก่อ อาจนี่มันสะกดด้วยยอหญิงใช่ไหม หันก่อ เป๋นวังอาจ วังอาจเนี่ยมันเป๋นสระอาเหมือนกั๋นนะครับ สระกู้นะครับ หันก่อ อันนี้ก็สระกู้ อาชญาเนี่ยก็สระกู้นะ สระอา สระอาเหมือนกั๋น หันก่อ เนี่ย สามตั๋วนี่เป๋นสระอาทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าสองตั๋วหน้ามันมีตั๋วสะกดนะครับ หันก่อ ก็คือเป๋นสระกู้นะครับ หันก่อ อันต่อไปนะครับ หันก่อ อันมั่นน่ะ เสียงโทพิเศษแล้ว พวกเอาแก่นน่ะ แก่นน่ะ แก่นน่ะ หันก่อ แก่นเนี่ยเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะ แก่น มั่น <laughs> อันนี้ส่งเสียงโทพิเศษนะ แถมบ่ปอเป๋นไอ้เนี่ย กำแก่น กก นะ เป๋น กก อักษรกู้นะครับ อักษรกู้ กก กก กำแก่น มั่น <laughs> โอเคนะครับ ได้ตึงสองอย่างนะครับ หันก่อ ได้กำกู้ด้วย อักษรกู้ แล้วก็เอกส่งด้วยนะครับ ว่าจักพหาญ ปัญจาด่วนสั้น สั้นมันเสียงโทพิเศษนะครับ หันก่อ พวกเอาด่วนนะ ด่วนนะ เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงเอกก็คือเอกส่งนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ไม้เอกเสียงเอก เอกส่งนะครับ หันก่อ บ่หมายภาคทัณฑ์ บ่หมาย บ่หมายก็ภาคทัณฑ์เนี่ย มันก็อันสระกู้นะครับ สระอา สระอานะครับ หันก่อ บ่หมายภาค หมายภาค หันก่อ โอเคนะครับ เป๋นสระกู้นะครับ ภาคทัณฑ์โต้ษไว้ ไว้มันเสียงตรีหันก่อ ไต้มันเสียงตรีกับโต้ษเนี่ย เอาโต้ษเนี่ย อันโต้ษนี่มันเสียงโทนะครับ หันก่อ เนี่ย โต้ษ ตั๋วตะนะ ไม้โก๋ หันก่อ สะกดด้วยตั๋วอัน ตั๋วสะ สบ นะครับ สะ สบ นะ หันก่อ อันเสียงโทนะครับเนี่ย เป๋นเสียงโทนะครับ โท หันก่อ เว้น โทส่งตรี หันก่อเนี่ย โทก็บอกแล้วว่าตะกี้มีไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโท แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโท อันนี้เสียงโท หันก่อ โอเคนะครับ ได้อะไรมา อันนี้คือลักษณะของก๋านเขียนค่าวโบราณ อันค่าวหงส์หินนะครับ เปิ้นจะเน้นกั๋นอย่างอี้ มันเถิงว่ามันม่วนนะ เป๋นแบบฉบับกั๋นของหมู่เฮาละจาวล้านนาเป๋นสืบกั๋นต่อไปแล้วก็มาเนี่ยนะ ครับ วันนี้เฮามาเล่ากั๋นต่อเลยนะครับ หันก่อ นะ หลังจากอันต๋อนตี้แล้วนะ ต๋อนตี้ 1 นะ ตี้ 12 เปิ้นก็อู้แล้วเนาะ มาอู้เถิงอันหกปี้น้องนะครับ หกอัน หกกุมารปี้น้องนะ อันเปิ้นก็มาเฝ้าแล้ว โอ้ เสบียงอาหารขาดแคลน <laughs> โบ๊ะเหล้าสุบมูลาโมลีอะหยังก็บ่มีแล้ว โอ้ อาหารแห้งหมด ก็ได้นั่งปรึกษากั๋นนะครับ หันก่อ วันนี้เฮามาอู้ต่อนะครับ เปิ้นก็จะอู้กั๋นต่อเลย หันก่อ พระปิดต๋า พระปิดต๋านะครับ เหมือนจักฮู้คัก เหมือนกับว่าฮู้เฮาอย่างใดว่า ถิแต่งหื้อเฮามา มาเถิงมาใจ๊เฮามาเนี่ย หมายเอาพิรุธ มันทำท่าเหมือนกับเฮาจะเป๋นพิรุธ เดี๋ยวก็ ย้อนเปิ้นสังกา <laughs> เปิ้นสงสัยอะ สังกานะครับ จึงวางอาชญา เป๋นกำแก่นมั่น <laughs> วาง เอาเป๋นเอาต๋าย วางอาชญานะครับ เอาเป๋นเอาต๋ายแต๊ ว่าจักประหาร ประหารนะเว้ยเฮ้ย ปัญจาด่วนสั้น <laughs> หันก่อ สั่งประหารเลยเนอะ ว่าไง บ่หมายภาคทัณฑ์โต้ษวะ ไอ้เรื่องภาคทัณฑ์บ่เอาเลย เอาประหารอย่างเดียว หันก่อ เป๋นไง จาติตังก๋าน ตังนายต้าจ๊าย ตึงลูกน้อง ตึงลูกพี่ เอาหมดนะ กันบ่ได้กลับมา ถ้าบ่ได้แม่นายมา ต๋าย <laughs> ต๋ายลูกเดียว จักเอาจีวิตหื้อเมี้ยนอาต๋า บ่หื้ออยู่สักคนละ แต่ก่อนมาบ่มีเยียะอั้น แต่ก่อนมาเนี่ย โอ้ อู้กั๋นดีขนาดนั้น ไม่มา <laughs> บ่าเดี่ยวนี้มาว่าอย่างอั้นนะ โอ้ แต่ละนะ ป้อพระบิดานะ <laughs> กันกำมาร เอาละ อันถ้าสมมุติว่ากำมาร กำมารน้อยนะ กันกำมารเอามาฮอดนี่ ได้แม่นายมาแต๊มาฮอดนี่ มา ประก๋านใดดีจุ่งจี้ เฮาเยียะกั๋นใดก็ดีเนาะ <laughs> หันก่อ วางแผนแล้ว จะวางแผนแล้ว กำหน้ากำหลังจักได้เงียบมิด กำหน้าอันก็คือ <laughs> ไอ้ไปภาคหน้าภาคหลังนะ หยังก็กึ๊ดกั๋นหื้อดีเนาะ ก็อย่ามักอิ่มไส้ใส่ยา มันจะไปมักอันกิ๋นอิ่มแล้วก็นอน <laughs> ปากั๋นนั่งล้อม พร้อมกำปรึกษา <laughs> มานั่งล้อมกั๋นปรึกษา กันว่าได้มา โอ้ กำมารได้มา แม่นายมาแต๊เนี่ยได้ เหมือนนึกว่าอั้น เหมือนแต๊เนาะ ถ้ามาได้มาแต๊เนี่ยได้ เฮาปากั๋นฟัน เอาละ วางแผนละ เฮาปากั๋นฟันบ่ <laughs> เฮาลุมฟันมันบ่ หื้อปุดสะบั้น มันขาดปุดไปเลย ส่วนกำมารหน่อท้าย เนี่ยหันก่อ เอาละ วางแผนกั๋นเลยนะครับ <laughs> มันมา ถ้ามันมาได้มาแต๊ มัน เฮาจะเอาฟันมันมาปุดเลยนะ โอเคหน่อยไหม <laughs> เอาละ วางแผนกั๋น เอาได้เรื่องได้ราวแล้วครับ มันจะเป๋นได้ต่อก็อันบทหน้าก็ก้อยมาว่ากั๋นนะครับเนาะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ